เด็กบางคนที่พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาพูดคุย ไม่ได้ชี้ชวนให้เด็กแสดงความคิดโต้ตอบ เด็กจะไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง เด็กก็จะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยตอบ เพราะว่าไม่ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีเนื้อหาในหัวให้ลูกพูดนะคะ ถ้าเราสั่งเอ่อเด็กๆเยอะๆ ทำนู่นทำนี่ ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น หยิบนั่นมาหยิบนี่มานะคะ คราวนี้พอจะต้องประมวลผลในการพูดนะคะเนาะหรือประมวลผลในการคิดแก้ปัญหาต่างๆ น้องก็เลยจะคิดไม่ค่อยออกนะคะ สมองใช้เวลาประมวลผลนาน เพราะฉะนั้นการ การเล่นรูปแบบการเล่นก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.